นี้นะครับจะทำการเช็คแก๊ส LPG รั่วนะครับ โดยน้ำซันไลนะครับ น้ำซันไลผสมน้ำนะครับ เนื่องจากแก๊สมีอาการรั่วนะครับ มีกลิ่นแก๊สนะครับ มาเช็คดู ใช้น้ำซันไลในฉีดเข้าไป จะมีแก๊สรั่วออกมานะครับ กรณีนี้นะครับเป็นวาล์วเติมแก๊สนะครับ วาล์วเติมแก๊ส โดยปกติแล้วแก๊สจะไม่รั่ว จะออกไม่ได้นะครับ เข้าได้แต่ออกไม่ได้ เข้าไปได้แต่ออกไม่ได้นะครับ ยกเว้นกรณีที่ มีแก๊สค้างอยู่ในท่อนี้ ในระหว่างเติมนะครับ ในขณะเติมนะครับ หลังจากเติมนะครับ จะมีแก๊ส ค้างอยู่ในท่อข้างนอกนี้นะครับ แล้วมันจะซึมออก แล้วสักพักหนึ่งมันก็จะหมดไปนะครับ ในกรณีนี้มันออกตลอดนะครับ แสดงว่ามันออกมาจากในถังนะครับ แสดงว่า โดยปกติแล้วนะครับ มันจะเข้าได้แต่ออกไม่ได้นะครับ ในกรณีนี้ต้องมีเช็ควาล์วเสียนะครับ ทำให้แก๊สดันออกนะครับ วิธีการแก้นะครับก็ต้อง ใช้แก๊สไปจนหมดนะครับ ใช้แก๊สผมใช้วิธีใช้แก๊สไปจนหมดนะครับ หรือไม่ก็ ไปหาที่โล่งๆนะครับ ไม่มีคนนะครับ กลางทุ่ง นานะครับ เปิดแก๊สปล่อยออกนะครับ ห้ามมีประกายไฟนะครับ ก็เอามาเช็คดูนะครับว่ามัน ก็ถอดออกมาเช็คดูนะครับ ว่าวาล์วตรงนี้ มันค้างหรือเปล่าครับ ถ้ามันเสียก็ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับถอดออกได้แล้วนะครับ มันจะมีตัว เช็ควาล์วตัวนี้นะครับ เช็ควาล์วอยู่อย่างนี้นะครับ คาดว่าน่าจะมีเศษของ ทองเหลืองเนี่ยครับไปอุดบริเวณ ลูกยางนี้นะครับ นี่ครับมันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ถ้ามีอะไรไปอุดตรงนี้ทำให้มีช่องว่างนะครับทำให้ แก๊ส มันออกได้นะครับ ปกติมันจะเข้าได้ออกไม่ได้นะครับ ก็ทำความ สะอาด ไม่มีอะไรอุดแล้วเราก็ใส่กลับนะครับ ใส่สปริงให้ตรงรูด้วยนะครับ ผมจะใช้กาวทาด้วยนะครับ น้ำยาทาท่อนะครับ แล้วก็พันด้วยเทปพันเกลียวนะครับ หลังจากนั้นก็ขันให้แน่นนะครับ ใส่น้ำยา ใส่เทปพันเกลียวแล้วก็น้ำยา ประสานท่อนะครับ น่าจะช่วยให้ มันแน่น ขึ้นนะครับ โอเคหลังจาก หมุนให้แน่นแล้วนะครับ ก็ ใส่ สวิตช์ multi valve ตัวควบคุม multi valve นะครับ สีนี้เป็นบวกนะครับ สีน้ำเงินเป็นบวก ดำลบ โอเคครับใส่สวิตช์ multi valve เรียบร้อยนะครับ ก็ไปลองเติมแก๊สสัก100ดูนะครับแล้วก็มาเช็ครั่วก่อนนะครับ